เอาละ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับช่อง punza นี้นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battlegrounds ครับผม เอาละครั้งนี้เรามาดูกันนะว่าเราจะสามารถรังสรรค์ play ออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ เจอคู่แข่งแล้วเข้าไปกันได้เลย โอ้ มาแล้ว ฮีโร่ที่มีให้เลือกก็จะมีเซริฟผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความสามารถก็คือเราสามารถเสียเงิน 3 ถ้าสมมติว่าเรามีตัวที่มีตัวซ้ำ2ตัวอยู่แล้วเนี่ยกดปุ๊บมันจะรวมตัวนั้นให้เลย แต่ถ้าเรามี2คู่มันจะสุ่มนะ ความสามารถนี้ใช้ได้ 3 ครั้งต่อ 1 เกม แล้วก็ c'thun ครับ จะ buff 1-1 ให้เมื่อจบ turn ของเราเรากดใช้ในจ่าย2มันจะ buff 1-1 ให้ แล้วมันก็จะทำซ้ำทุกครั้งเรื่อยๆทุกยิ่งเรากดใช้ความสามารถเยอะเท่าไหร่ มันยิ่งบวกมากขึ้นเท่านั้นครับ จาก 1 เป็น 2 2 เป็น 3 3 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ กดให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ผมไม่เคยเล่น c'thun มาลองดูกันหน่อยยาสลาดเคยเล่นแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยโอเค c'thun มาดูเขาว่าเขาจะโอเคไหม token yes มีโทเค็น
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว พร้อมจะเริ่มหรือยัง
มีโทเค็น มีโทเค็นหมายความว่าผมจะใช้ความสามารถได้ตั้งแต่ turn 2เลย เพราะ turn 2ผมซื้อตัวหนึ่งเล่นขายเมื่อหลอกเจ้าตัวนี้ออกแล้วก็กดความสามารถ hero ตื้อตื้อตื้อ
อย่าบอกใครนะ
เอาแก
ข้าเชียร์เจ้าอยู่
มีตาไหนคุณไม่เชียร์ผมดีกว่าบ๊อบ ตาไหน คุณบอกมาเลย ผมรับฟังทุกตา เสมอ เจอพลังของ c'thun ซะเถอะ yes ได้โทเค็นอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
2-2ก็ได้ไหม ขาย กด บัฟให้1-1 1ครั้ง <laughs> อย่างน้อยอยู่ ต้องพูดอย่างนี้อย่างน้อยอยู่ ผมใช้คำว่า1ครั้งนะ เพราะมันสุ่มบัฟให้1ครั้ง แล้วถ้ายิ่งกดมันก็1เป็น2 2เป็น3ครั้ง นั่นแหละ นี่คือ1ครั้ง มีแค่นี้ยังไงเลย กลับบ้านไป นี่นะเฮ้อแทกหน้า
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
คิดเลยนะเนี่ย คิดหนักเลย ผมกะจะอัพดาวไง บังคับตัวเองกดไปก่อน อัพดาวก็ได้ เข้ม ตาหน้าผมยังมีโทเค็น1-1ให้รอขายได้อยู่ เดี๋ยวดูการ buff ก่อน มัน buff อย่างไร โทเค็น1-1นั่นน่ะ มันเหมือนเกมมันรู้นะ อ๋อ คุณจะเอาไว้ขายใช่ไหมครับ ได้เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ โอเค ชนะ <laughs> มีชนะกับเสมอครับเมื่อกี้
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
เพิ่มเหรียญทอง2 ว้าว เป็น option ที่ไม่เลว ออกมา
หิวน้ำไหม
ผมจะกดความสามารถให้ได้ทุกตานั่นแหละ คราวนี้ก็จะ buff 3ครั้ง เดี๋ยวผมต้องทำให้มันโหดก่อน ทำให้การกด buff เนี่ยมันน่ากด ตอนนี้ buff เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ขึ้นอยู่กับว่ามัน buff ให้ใครด้วย
คนเล่นงานเจ้า
ผมอยากให้มัน buff ให้กับตัวขวาเยอะๆหน่อย
ระวังตัวนะ
อย่า buff ให้โทเค็น อย่างน้อย buff ให้ตัวขวา1ครั้งผมก็โอเค อุ้ย แท็กเยอะจัง ขอตีก่อน <laughs> ตีก่อนตีหลังจริงๆไม่ได้ต่างเท่าไหร่หรอก โอ้เขาตีไม่ดีนะ ไม่ดีต้องตีขวา ใช่ ตีขวา yes ตีมันเลย <laughs> เสมอ ถือว่าเรา profit นิดนึงนะ เพราะว่าเรากดความสามารถได้ ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆละ
แพ้มา รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
อู้ ขายเจ้านี่
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
ขายเจ้านี่ จะขายทำไม ถามตัวเองก่อน 3 4 6 7 8 3 4 6 3 4 6 7 8 9 จริงๆเล่นอย่างนั้นก็ได้ แต่เราจะเสียหาย อ๋อ ทำได้นี่หว่า ทำได้ ทำได้ ใช่ใช่ใช่ได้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  แหม เจ๋งจริงเชียว
ดื่มอะไรไหม
ต้องฆ่ามันให้ได้ต้องฆ่ามันให้หมด
ใจคืออยากกด Hero Power ทุกตา ตาหน้าค่อยอัพดาวก็ได้ ตานี้ buff กี่ครั้ง 4 ครั้ง แหลม
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ ระวังตัวนะ
จัดมา นี่ไง และ stat ผมยังเพิ่งเริ่มนะครับ อะไรตีคืนสิครับโกรธ คิดจะตีท้อนอย่างนั้นเหรอ ตลกแล้ว โอเค
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
อัพดาว หยิบเจ้านี่มา
ดื่มอะไรไหม
กด <laughs> กดทุกตา <laughs> บัฟทุกตา ขาทุนขาทุนขาทุน 76นำหน้าไปเลย แล้วทุกตัวที่มีตรงนี้นี่ก็ มันก็ใกล้จะเป็นทองแล้วอะคือถ้ามันทำได้ stat มันก็ดีขึ้นไง เนอะ น่ารักดี บวกไปเรื่อยๆครับ
ๆ ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ ระวังตัวนะ
คือผมไม่ได้กดแค่ตาแรกสุดเท่านั้นใช่ไหม นี่ไง81มา stat เท่านั้นอุ้ยเขาพลังโจมตีเยอะจัง buff โอเค ไม่ตายด้วยตีเลย อย่าตีขวาบอกอย่าตีไง buff อย่าตีซ้ายโอ้โหอย่าบอกอย่าตีอะไรตีหมดเลย สวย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  แย่ละแพ้ซะละ ตีไม่ดีอ่ะ <laughs> เรามีสิทธิ์ one shot ไอ้พวกตัวที่ตีอยู่แต่จังหวะตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเจ็บนิดนึง เจ็บมากเลยแหละไม่นิดอะ ล่วงกราวมาที่3เลยเนาะ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
เจ้านี่แก เจ้านี่แก ผมใช้หน้าที่ผมเอาเขามาเล่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะ อัพดาวดีกว่า เนี่ยให้มันรวมผุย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 ไปอีก ผมใช้เจ้านี่นี่โหดไปเลย ผู้ประกอบพิธีทนทุกข์ ไม่ใช่ผู้ประกอบพิธีปลดทุกข์นะครับทนทุกข์ครับ แล้วผมจะไปพูดทำไมก็ไม่รู้เนาะ ผมมีแค่5ตัวไงความเสียเปรียบมันอยู่ตรงนี้ คนอื่นมันมี7ตัวกันแล้วแหละ แล้วยิ่ง turn ขนาดนี้ยังไงก็มี7ตัว แล้วโอมูกี่ดาวแล้วล่ะ5แล้วด้วยโอ้โห เจอบ่อยเหลือเกิน ใจเย็นนะโอมู ค่อยพูดค่อยจากันก็ได้ บัฟเข้าไปครับ10 10 13โอ้โห ถ้าเขาตีดีนี่ผมแย่แน่ ลูกระเบิด2เด้งด้วย โอ้โห ตีคืนโกรธ อู้ตีดี โอ้ตีดีอยู่ บัฟ ปิ้ว การตีแต่ละอย่างผมว่าโอเคเลยนะ แต่อันเนี้ยไม่ค่อยโอเท่าไหร่ อย่าเพิ่งไปตีตัวนั้นอาจจะดีที่สุด เพราะว่าผมจะแพ้เลย มันมีลูกระเบิดสีทองไง สิ่งนี้นี่ห้ามยากจริง โดนอีก9โอ้ยขาดทุนขาดทุนจะบัฟทันไหมเนี่ย โอเค เจ้าหนูตายแล้ว1ผมอยู่ที่4ตอนนี้
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
เอาฮาฮาและยั่วยุดีกว่า ชอบการบัฟแบบนี้มากเลย ระเบิดปะล่ะ แต่ถ้าทำอย่างเงี้ยผมจะบัฟไม่ได้ไง
มีของเหลวอยู่ในร่างกายค่ะ
ยอม ผมขายเจ้านี่ดีกว่าไหม ผู้ปลดทุกข์ ไม่เอาผมขายโจรสลัดอ้วนนี่ไปดีกว่า โอเค โล่เต็มที่ ผมให้โล่เจ้านี่ตายก่อนก็ได้ มัน5ดาวยัง6ดาวเลยเหรอ เฮ้ย ทำได้ไงอะ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ผมไม่เข้าใจ ทำไมเขาทำ6ดาวได้อะ เก่งมาก ได้ดูสิ อ๋อ ตัวขวาเหรอ ทีมเขาดีนะเนี่ย ไปเลยลูกระเบิด โอเค โอเค ลูกระเบิดทำงาน ตีดีด้วย เขาฆ่าเราได้ ไม่ตีตัวขวาล่ะ ไม่เป็นไร คราวนี้ตัวที่เหลือตีมาเหอะ ผมไม่ได้บัฟก็ได้ตีคืนอะ โอเค โกรธ ตีจริงตีจริงของตัวเอง โอเค บัฟ โอเค ลดดาวได้อีกนะเนี่ย เจ๋งจริง แต่เขาได้ Elemental ดีๆไป2ตัว ตัวหนึ่งเอาไว้ขายเล่นได้ และตัวหนึ่งไว้บัฟ นี่ไง รีบปิดชีวิตพวกมันครับ ต้องรีบเก็บ โอ้ยเจริญเจอที่หนึ่ง
ฝีมือทางนี้นะ เจ้าทำ triple ได้นะ
โอเค5ดาว
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
ใช่ แบรนด์อย่างนั้นเหรอ แบรนด์บอนเบียสอยากได้มานานแล้วครับ
มีความลับรอให้เราค้นพบ
นี่ โอ้ แมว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 อย่าโดนหลอก กดความสามารถดีกว่านะ โอเค อย่างน้อยเราก็มีแบรนด์แล้วนะ คือเล่น c'thun นี่บางทีมันก็ คือถ้าให้มองนะ ผมเสียเงินตาละ2ทุกตาเลยนะเนี่ย ใช่ไหม6ดาวน่ากลัวมากเลยอะมี6ดาวกัน2คนแล้วอะโอมูผมเข้าใจอเล็กตาซ่านี่ผมไม่เข้าใจ มัน6ดาวได้ยังไง ผมไม่เข้าใจตัวเดียวจริงๆอะ ตัวอื่นผมแบบเฉยมากเลยนะ อุ้ย stat เยอะจังเมอร์ล็อก ขนาดมันไม่มีแบรนด์นะเนี่ย พยายามเถียง โอ้ย แพ้ยับคือ โอ้โห แพ้ยับ โอ้โห แพ้ยับจริงๆอ่ะ ในนี้ดาวเยอะด้วยสิ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10 22ไงเด็ 17 อุ้ย บวกเลขผิดครับ เหลือ5เลยครับ ไม่ครับอุ้ย ติดดิฟท็อปโฟ นี่คือพลังของโอกอสสินะ
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
แย่ ย่อยยับ ทรมาน นี่แหละข้างนอกเป็นอย่างนี้ ไหนๆเราก็มีแบรนด์แล้วเนาะ แต่ผมยังไม่อยากอัพดาวตอนนี้ กลัวเละ
โล่ข้าเพื่ออากัส
เดี๋ยว เดี๋ยว อู้ จริงดิ ทำไมมันรวมดาวกันได้เยอะจังเลยอะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมทำไม่ได้เลยอะ
ฉลาดเลือกนะเนี่ย เป้านิ่งชัด
หลบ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  แบรนด์หลบ แหมมันเป็นทอนทุกตัวเลยไง <laughs> มันเป็นทอนทุกตัวเลย เจ้านี่เป็นอะไรอะ มีเนียนผสมโจตี33 30เฮ้ย คุณคือใคร คุณคือใคร จอห์นวิกเหรอ นี่เรากำลังสู้กับจอห์นวิกเหรอเนี่ยทำไมมัน overkill ได้ขนาดนั้นน่ะ ผมไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้วเจอจอห์นวิกแบบเนี้ย โอ้โหไล่ที่หนึ่งนั้นเลือดเต็มร้อยโอ้โหเป็นไปไม่ได้ในทางสถิติ เดี๋ยว ผมว่าแล้วมันต้องมีตัวแบบนี้ ตัวแรกสุดนั่นแหละ คือจอห์นวิกครับ ตีดีด้วยดิ ขวามือก็ตาย แล้วดูนะ โดนพ่นไฟ อ๋อไม่โดน โอ้ย ผมสู้จอห์นวิกไม่ได้อยู่แล้วอะ เอาไปเลย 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 นี่ไงจอห์นวิก ปึ๊บ เออ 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 การมาเป็นหลายสิบดาวหรือ23ดาว ยอมครับผม โอ้โหแต่ยังได้ที่3นะ ทีม c'thun ของเรา โอ้ ถือว่าเล่นสนุกนะ เจ้า c'thun ตัวนี้เล่นสนุกแล้วก็ เพลินๆดีเหมือนกันอะคือกดความสามารถฮีโร่ไปเรื่อยๆก็พอใช้ได้เลยล่ะครับ แต่อย่าลืมว่าการกดความสามารถฮีโร่เนี่ย เท่ากับว่าเราจะต้องเสียเงิน2ทุกตาเลยนะ จุดนี้แหละจะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันก็แพงเหมือนกันนะ เหมือนเรามีเงินแค่8ทุกตาแบบสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เลือกที่จะไม่กดก็ได้ แต่ถ้าไม่กดนะ ความสามารถมันจะไม่ได้ใช้เลยอะครับ ไม่เป็นไร c'thun ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกัน ดีไม่สุดแต่ก็ ถูกใจอยู่ เราเจอคนโหดๆเร็วขนาดเนี้ย สู้ไม่ได้หรอก c'thun ช้าครับ c'thun เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช้ามาก เดี๋ยวนี้นี่แบบแต่ละตัวมันเน้นดวงหน่อยนะเพราะว่าเราให้การบัฟแบบ เจาะจงไม่ได้ สุ่มให้ด้วย ก็ต้องลองดูกันต่อไปเนาะ เอาละครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้กันไหมครับกับ c'thun ถ้าชอบเนี่ยสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองครับ ส่วนตัวผม PunzaHoney คงจะต้องพา c'thun ไปคุยกันหน่อยแล้วว่าทำไมมันสู้ไม่ได้จริงๆหรอ หรือติดต่อจอห์นวิกครับว่าทำไมคุณโหดได้มากมายขนาดนั้น <laughs> เอาล่ะ ไปแล้วดีกว่า ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับกราบสวัสดีครับผม